เมื่อถึงเวลาอะไรก็ฉุดไม่อยู่พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ เข้ามาเว้าถึงความปังของน้องยูกิไหทองคำค่ะ ได้เข้าไปเห็นทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะ ได้ออกมาการันตีเพลงใหม่ล่าสุดของลูกสาวหล้าค่ะ น้องยูกิไหทองคำค่ะ ซึ่งทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยเอง เพิ่นได้ออกมาเว้าทำให้เฮาได้ฟังแล้วโอ้โห พี่น้องคะ FC ของน้องยูกิไหทองคำเชื่อได้เลยว่าต่างคนก็ต่างใจฟูมากๆ อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำได้เว้าถึงเพลงใหม่ของน้องยูกิค่ะ นั่นก็คือเพลงตำตึกค่ะ ซึ่งสิออกมาสู่สายหูสายตาพี่น้องนะคะ วันที่ 27 ที่ผ่านมานะคะ เป็นการถ่าย MV เพลงใหม่ของน้องนะคะ แล้วทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่า วันที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่ของน้องนะคะ นั่นคือวันที่ 7 เมษาก่อนสงกรานต์ แล้วอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นบอกว่า เชื่อมั่นว่าช่วงสงกรานต์เพลงนี้จะตำตึกมากๆ จะอยู่ในใจแฟนคลับ FC มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงที่สนุกสนานมากๆ แล้วน้องยูกิไหทองคำพี่น้องคะสำหรับเพลงนี้ ได้โชว์ความสามารถให้เฮาได้เห็นถึงความโตวันโตคืนของน้องยูกิไหทองคำใส่สุดใส่เต็มมากสำหรับเพลงนี้พี่น้อง เป็นเพลงที่สนุกสนานมากๆ ซึ่งยายสิทธิ์เข้าไปเห็นนะคะ MV เพลงใหม่ของน้อง บอกเลยว่าอดใจไม่ไหวจริงๆ พี่น้องคะที่อยากให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ หรือว่าได้ชมซิงเกิลเพลงใหม่ของน้องนะคะ เล็กๆน้อยๆพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องคะว่าเพลงใหม่ของยูกิไหทองคำจะสนุกสนานแค่ไหนจังหวะม่วนโจะส่ำใดพี่น้องมาฟังกันค่ะ
ต้องให้ดนตรีนั้นช่วยบรรเทาเมื่อใจแล้วมันต้องเศร้า ก็แค่มานั่งเปิดเหล้าให้ลืมเขา ลืมเขาจากใจยังตำตึกตำตึก
อยากเบิ่งความสนุกความม่วนจอย อย่าลืมพี่น้องคะวันที่ 7 เมษายนนะคะ อย่าลืมเข้าไปรอปั่นวิวให้น้องยูกิไหทองคำด้วยนะคะ ถือว่าสาวน้อยอินเตอร์ของเรา
มันต้องเศร้า ก็แค่มานั่งเปิด
ถือว่าน้องยูกิไหทองคำอยู่ในใจแฟนคลับ FC คนที่สนับสนุนน้องกำลังแรงใจกับน้องยูกิไหทองคำยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า มีคนรักน้องมากเหลือเกินสำหรับยูกิไหทองคำพี่น้องคะ เพราะว่าน้องยูกิเป็นเด็กที่มีพัฒนาไม่หยุดอยู่กับที่ เป็นคนที่มีพัฒนาการตลอดเวลาพี่น้อง เก่งทุกเรื่องเก่งทุกด้านสำหรับน้องยูกินะคะ แล้วบ่ว่าสิเป็นการเรียนหรือว่าการแสดงคอนเสิร์ต น้องใส่สุดจริงๆ ยูกิไหทองคำถือว่าเป็นคนที่มีความขยันเป็นพิเศษมาก น้องเคยเว้าแต่ใดพี่น้องคะว่ารับทุกงานขอให้มีคนจ้าง อันนี้คือน้องยูกิไหทองคำนะคะ แล้วปีนี้บอกเลยว่าอะไรก็ฉุดไม่อยู่สำหรับน้องยูกิ ทุกอย่างมีวันมีเวลาของใครของมันจริง แล้วขอบอกเลยว่าน้องยูกิไหทองคำเป็นปีทองของน้องเป็นจังหวะชีวิตของน้องยูกิจริงๆ พี่น้องคะที่ปีนี้ถือว่ามาแรงมากๆบ่ว่าสิเป็นงานคอนเสิร์ตหรือว่าทางด้านการถ่ายละคร สำหรับละครที่น้องรับแสดงนั่นก็คือสิงโตลำซิ่ง ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอย่างเร่งด่วนคือกันพี่น้อง 2-3 มื้อที่ผ่านมาน้องก็ไปถ่ายทำหนัง3มื้อติดต่อกัน หลังจากหันมาก็มา ถ่าย MV เพลง โอ้โห ต้องยอมรับว่าเก่งจริงๆสำหรับสาวน้อยของเรานะคะยูกิไหทองคำนะคะ เป็นเด็กน้อยที่มีความตั้งใจ เป็นคนที่รักอาชีพนี้หลายครั้งที่น้องโดนกระแสดราม่าที่หนักหน่วง แต่น้องไม่เคยยอมแพ้พี่น้องสำหรับยูกิไหทองคำตามที่แม่ๆแฟนคลับ FC ได้เห็นนั่นแหละพี่น้อง เจอกระแสไม่รู้กี่อย่าง แต่น้องก็ไม่ยอม ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคดราม่าอะไรนะคะยูกิไหทองคำคือไม่ยอม ล้ม ล้มได้แต่ก็ต้องลุกพี่น้อง ตั้งแต่น้องยูกิไหทองคำบอกเลยที่โดนกระแสดราม่าล่าสุดที่ผ่านมาคือหนักมากๆ แต่พอน้องลุกขึ้นตอนนี้คือสู้มากๆ แล้วจัดหนักจัดเต็มอีหลีค่ะสำหรับน้องยูกิ แล้วเพลงใหม่ล่าสุดที่กำลังจะออกในวันที่7นี้นะคะ เป็นเพลงที่น้องได้โชว์ความสามารถเต็ม เต็มเต็มเลยพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นการร้องการเต้น จัดเต็มมาก นี่แหละยูกิไหทองคำของแท้พี่น้อง คือทุกวันนี้นะคะน้องเข้มแข็งแล้วก็ผ่านอะไรมามากทำให้ยูกิไหทองคำต้องมายืนอยู่จุดนี้ด้วยลำแข้งของตนเองนะพี่น้อง ค่ะบ่ว่าสิพบเจอกับอีหยังก็คือต้องสู้อ่ะ เพื่อ ครอบครัวและก็เพื่ออนาคตข้างหน้าของตัวเอง แล้วทางด้าน อาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาเว้า ถึงน้องยูกิไหทองคำการันตีเลยเด้พี่น้องว่าปีนี้ยูกิไหทองคำอะไรก็ฉุดไม่อยู่ อาจารย์ประจักษ์ชัยบอกว่าถึงเวลาที่ยูกิไหทองคำ สิโลดแล่นบนเส้นทางนี้อย่างสง่างามผงาดแน่นอนสำหรับสาวน้อยของเรานะคะ ฝากแม่ๆแฟนคลับ FC คนที่รักคนที่ติดตามน้องยูกิไหทองคำสิรู้ว่า เด็กคนนี้ไม่ทำให้แม่ๆผิดหวังแน่นอน ความตั้งใจความเด็ดเดี่ยว ของยูกิไหทองคำคือเต็มร้อยอยู่แล้วพี่น้องคะ แล้วความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นั่นก็คือ บ่ว่าสิเป็นการสร้างบ้าน ของน้องยูกิไหทองคำกะไปได้สวยพี่น้องคะ สำหรับบ้านของน้องยูกิไหทองคำที่ทุ่มทุนสร้างมากๆ เป็นเด็กน้อยที่ประสบความสำเร็จ เป็นเด็กน้อยที่ โอ้โห มาไกลมากพี่น้องคะ จากวันนั้นนะคะ จากวันที่บ้านไม้สังกะสีผุๆ ฝนตกกะฮั่ว จนมาถึงวันนี้สร้างบ้านราคาหลายสิบล้านพี่น้อง นี่เก่งจริงของจริงสำหรับน้องยูกิไหทองคำนะคะ ฝากแม่ๆ แฟนคลับ FC นะคะ อย่าลืมรอปั่นวิวเพลงใหม่ล่าสุดของยูกิไหทองคำ ตำตึกแน่นอนพี่น้องสำหรับเพลงนี้ สงกรานต์นี้ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า เพลงตำตึกสิเปิด เพลงใหม่ล่าสุดของยูกิไหทองคำนะคะ ช่วงสงกรานต์รับรองว่ากระหึ่มแน่นอนค่ะ ตำตึก ตำตึกหัวใจแท้ๆ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็นำเรื่องราวดีๆ ของยูกิไหทองคำสาวน้อยคนเก่งของเรานะคะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า ปีนี้เป็นปีทอง อะไรก็หยุดไม่อยู่สำหรับน้องยูกิไหทองคำนะคะ ฝากแม่ๆ แฟนคลับ FC นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ในวันที่ 7 เมษาก่อนสงกรานต์ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ